อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้พอดีว่าเมื่อกี้ไปเปิดเรื่องเจอคนดังใน TikTok นะครับ พอดีน้องเขาก็อัดคลิปมาบ่นคนขับเรียกคนขับมารับ
คือตอนแรกจะไปตีแบตแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปละเพราะว่าเมื่อกี้มันเกิดเรื่องขึ้นก็คือนี่เรียก Bolt ใช่ไหมแล้วก็รอให้เขามารับแล้วพอเขามาถึงเขาก็บอกว่าเออมาถึงแล้วนี่ก็เลยบอกว่าพี่คะหนูไม่ได้อยู่ตึกแรกนะคะคือหนูอยู่ตึกนี้นี้นี้มันไม่สามารถปักหมุดได้มันปักหมุดได้แค่ตึกแรกแล้วนี่ก็ลงไปรออยู่ข้างล่างซึ่งเขาก็ไม่มาสักทีนี่ก็เลยโทรไป แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยู่ตึกแรกนี่ก็เลยบอกว่าเออไม่ได้อยู่ตึกแรกนะคะหนูพิมพ์ไปบอกแล้วอยู่ตึกนี้นี้นะคะแล้วพอเขามาใช่ปะนี่ก็บอกว่าเออพี่รีบกดรับให้หนูหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าถ้าไม่กดรับอ่ะมันจะเสียตังค่าเป็นแบบ waiting รออ่ะแต่สิ่งที่เขาตอบกลับมาก็คือ แม่งไม่กี่บาทหรอก ซึ่งนี่ก็งงคือเขามารับแล้วแต่เขาไม่กดแล้วเขาพูดแบบนี้คือมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าเขาตั้งใจให้เราเสียตังค์เพิ่มหรอนี่ก็เลยบอกไปว่าเออแต่แบบพี่มารับแล้วพี่ก็กดได้ไหมคะ แต่สิ่งที่เขาตอบกลับมาก็คือถ้าไม่พอใจก็ลงไปดิ นี่คือแบบเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วนี่ก็เลยบอกว่าถ้าพี่ไม่พอใจหนูลงก็ได้ค่ะแล้วเขาก็ปล่อยนี่ลงเลยเว้ย ซึ่งมันไม่ได้จบแค่นั้นมือสั่นมากคือแบบเรื่องมันเพิ่งเกิดเมื่อกี้แบบยังโกรธมากๆอ่ะนี่ก็เลยบอกว่าถ้างั้นพี่กดสิ้นสุดให้ด้วยค่ะเพราะว่าหนูไม่สามารถกดไปที่อื่นได้ถ้าพี่ไม่กดสิ้นสุด เขาก็บอกว่าเขากดไม่ได้แล้วนี่ก็เลยบอกว่าอ้าวแต่พี่ไล่หนูลงพี่ก็ต้องทำให้หนูไปต่อได้สิคือซึ่งหลังจากนั้นอ่ะมันก็ยื้อกันอยู่นานมากแบบเขาด่ามานี่ก็ไม่ยอมนี่ก็ด่ากลับซึ่งนี่ก็งงนี่ก็แบบรู้สึกว่านี่ไม่ผิดเลยเว้ยแล้วนี่ก็เลยบอกไปว่าแบบไม่ได้พี่คือถ้าพี่ไม่เคลียร์หนูจะเรียกยามมาเคลียร์ด้วยแล้วนะ แล้วสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาตอบกลับมาคืออะไรรู้ปะ คือเขาบอกนี่ว่าเออกดให้ก็ได้ทำบุญทำทาน แล้วนี่ก็รู้สึกว่านี่ไม่ได้ผิดอะไรเลยอะ คือลงมาก็ลงมาก่อนเวลาแล้วอะแล้วก็ไม่เข้าใจอะว่าทำผิดอะไรอะแล้วมาว่าได้ไงอะ คือเดี๋ยวนี้จะแปะคอมเมนต์ไว้ให้ว่าชื่ออะไรคือนี่รู้สึกว่าคนแบบนี้ไม่ควรมีงานทำด้วยซ้ำอะ
ในคลิปเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นประเภทรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์นะ แอปพลิเคชันหนึ่งนะฮะทีนี้ผมก็นั่งฟังน้องเขาน้ำตาไหลเลยแต่ว่าไม่มีน้ำตานะร้องไห้บ่นเล่าให้ฟังว่าเขาเรียกรถให้มารับทีนี้เนี่ยรถก็มาแต่ว่าหมุดไม่ตรง หมุดอยู่คนละตึกว่าง่ายๆตามที่จับใจความตามที่ฟังนะพอคนขับมาถึงน้องเขาก็ทักแชท แจ้งคนขับ เมื่อคนขับมาถึง แล้วหมุดไม่ตรงนะพี่หนูอยู่อีกตึกนึงสมมติ หมุดอยู่ตึก A แต่น้องอยู่ตึก D ตึก E ตึก C ตึกข้างหลังไกลหรือเปล่าไกลแค่ไหนไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะครับน้องก็ทักแชทน้องเขาก็แจ้งว่าเขาก็ทักแชทแจ้งคนขับว่าไม่ใช่จุดนั้นพี่หนูอยู่ตึกนี้ พี่มารับหนูตึกนี้หน่อยที่ตึกนี้นะน้องเขาก็แจ้งว่าปักหมุดแล้วมันไม่ตรงประเด็นต่อมาก็คือพอคนขับ มาถึง ก็เกิดมี ฟังดูแล้วก็คือมี วิวาทะเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆน้องเขาก็บอกว่านะครับจากคลิปที่น้องเขาอัดนะครับเขาก็แจ้งว่าบอกให้คนขับเนี่ยช่วยกดรับงานหน่อยแน่นอนเมื่อคนขับมาถึงจุดที่ปักไว้ก็กดว่ามาถึงแล้ว แล้วทีเนี้ยมันจะขึ้น waiting ก็คือขึ้นเวลารอไอการรอเนี่ยรอ5นาทีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่าย5นาที ถ้าเกิดเกิน 5 นาทีไปแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นาทีละ 2 บาท ทีนี้คนขับก็ขับรถไปอย่างจุดที่น้องเขาอยู่จริง ไม่ใช่จุดที่น้องปัก น้องเขาก็บอกว่าพี่รีบกดรับงานให้หนูหน่อย เพื่อที่เวลารอมันจะได้หยุด พอเราคนขับถ้าคนขับ กดว่าเริ่มเดินทาง เวลารอมันก็หยุดถูกไหมล่ะ ทีนี้น้องเขาบอกให้คนขับเนี่ยรีบกดรับงานว่าเริ่มเดินทางไว้ง่าย เวลารอมันจะได้หยุด จากที่น้องเขาเล่านะครับ น้องเขาก็บอกว่าคนขับก็เหมือนสบถเล็กๆกันนะสบถออกมาดังแค่ไหนอันนี้ไม่รู้นะ เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ฟังจากที่น้องเขาเล่าฝ่ายเดียวนะครับ คนขับก็บ่นขึ้นมาว่าแม่งนิดๆหน่อยๆเอง น้องเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่พอใจกับคำพูดว่าง่ายๆฟังดูนะครับ ทีนี้ผมจะบอกอย่างนี้ครับ ฟังดูแล้วเหตุการณ์แบบนี้สรุปย้อนหน่อย สรุปน้องกับคนขับเนี่ยก็วิวาทากัน ต่างคนต่างมีอารมณ์และเริ่มเซ็งและน้องเขาก็บอกก็กูอยู่ตรงเนี้ยมึงก็มาหน่อยเดียว คนขับก็แค่ มึงปักตรงเนี้ย มึงเพิ่มหน่อยเดียวเป็นไร หรือทำไมไม่ปักให้มันตรง ก็เลยเริ่มมีความไม่เข้าใจเกิดขึ้นระหว่างสองฝั่งทั้งลูกค้าและคนขับ แน่นอนครับ ต่างฝ่ายต่างคิดว่าตนไม่ผิด ต่างฝ่ายต่างคิดว่าตนตัวเองทำถูกและดีที่สุดแล้ว จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เพราะถ้าคิดว่าไม่ผิดหรือคิดว่าทำดีที่สุดแล้ว ปัญหามันไม่เกิดหรอก อันนี้ผมไม่ได้ตำหนิใครนะครับ อันนี้ผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ผมจะบอกอย่างนี้ครับ เอามุมของคนขับก่อน มุมคนขับนะ พอเรากดรับงานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะแอปอะไรก็ช่าง ไม่ว่าจะเป็น Grab เป็น Bolt เป็น InDrive Maxim Tada Lalamove Lalamove มีรับคนด้วยนะ Lalamove แอปอะไรก็ช่าง พอเรารับงานแล้วสิ่งที่ต้องทำเลยนะ ผมแนะนำเลยนะ สิ่งที่ต้องทำเลยคือ ทักแชทคุยกับลูกค้าให้ไปรับจุดไหนตรงไหนในรายละเอียดให้เรียบร้อยก่อนเดินทางเชื่อผม เพราะว่าอะไรป้องกันปัญหาแบบเนี้ย ปัญหาเนี่ยแบบนี้ยังดีก็คือหมุดแค่ไม่ตรงแต่อยู่ในโซนที่ไม่ไกลกัน เคยเจอไหมผมเคยเจอนะ ลูกค้าปักหมุดสลับต้นทางเป็นปลายทาง ปลายทางเป็นต้นทาง งามไส้เลย ผมก็วิ่งไปถึงผมถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย คุณลูกค้าอยู่ไหนครับ คุยไปคุยมาลูกค้า บอกอ้าวหนูปักผิดเองพี่ปักสลับ ลูกค้าขอโทษ ลูกค้าขอโทษไง ประเด็นคือกูถึงแล้ว มึงปักผิด ลูกค้าขอโทษโอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ตามนั้น ไม่ได้อะไร ไม่ได้เงินค่าชดเชย ไม่ได้ค่าน้ำมันที่วิ่งไป ไม่ได้ค่าเสียเวลาไม่ได้อะไรเลย แต่ลูกค้าขอโทษนะ ก็ด้วยเจตนาที่ประมาทของลูกค้าละหลวมของลูกค้า ส่วนหนึ่งเน้นว่าแค่ส่วนหนึ่ง แล้วอีกส่วนหนึ่งล่ะ เราไงเราในฝั่งของคนขับครับ ผมถึงบอกว่าพอเรารับงานแล้วเนี่ย เจียดเวลาสักหน่อยเถอะทักแชทโทรคุย ติดต่อหาลูกค้าซะป้องกันปัญหา เพราะว่าถ้าเกิดเรารับงานสมมติเรารับงานเสร็จปั๊บแล้วเราคุยกับลูกค้าด้วยวิธีไหนก็ช่างไม่ว่าจะแชทหรือจะโทรนะครับ สอบถามรายละเอียดให้มันชัวร์เพราะว่าเหตุการณ์แบบอย่างผมที่เล่าเมื่อกี้เนี่ยลูกค้าปักหมุดสลับต้นทางเป็นปลายทางปลายทางเป็นต้นทาง ถ้าเคสอย่างเงี้ยเจออีกแล้วผมทักแชทไปหรือโทรคุยไปกับลูกค้า แล้วรู้แล้วอ๋อลูกค้า ปักหมุดสลับอ๋อลูกค้าปักหมุดไม่ตรงเราจะได้หาวิธีแก้ปัญหาก่อนไม่ต้องวิ่งไปให้เสียเวลาอีกกรณีหนึ่งคือลูกค้าปักหมุดตรงแต่ไม่ตรงจุดงงไหม ลูกค้าปักหมุดตรงแต่ไม่ตรงจุดความหมายเป็นอย่างนี้ครับบางพื้นที่บางสถานที่เนี่ย เป็นสถานที่ส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่ส่วนบุคคลเนี่ยรถ Google Map รถแผนที่เนี่ยว่าง่ายๆเขาไม่สามารถวิ่งเข้าไปในพื้นที่ได้เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีขึ้นโชว์ในแผนที่จะมีโชว์แค่ รอบๆ ประตูทางเข้าอยู่ตรงนี้นะข้างในเป็นยังไงไม่บอกเพราะไม่รู้ยกตัวอย่างหน่วยงานราชการกรมทหารบางกรม ยกตัวอย่างนะรถ Google Map เนี่ยไม่สามารถวิ่งเข้าไปในกรมได้ บางกรมเขาไม่ให้เข้าถูกป่ะเพราะมันเป็นพื้นที่ราชการมันเป็นเรื่องของความลับมันเป็นเรื่องของความเป็นส่วนตัวของหมู่บ้านหมู่บ้านเนี่ยก็ประมาณหมู่บ้านหรูๆแพงๆหน่อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นหลายที่เป็นอย่างนั้นจะ ไม่สามารถปักที่บ้านได้ทีเนี้ย เราฟังคนขับก่อนนะ ทีเนี้ยเหตุการณ์แบบนี้เราจะเจอผมก็เคยเจออย่างเขาก่อนคลิปก่อนไปขับ Lalamove มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับลูกค้าไม่สามารถปักที่บ้านได้ปักได้แค่ป้อมรปภ. ทีเนี้ยเรารับงานแล้วเราโทรเช็คแชทคุย ถามถึงรายละเอียดพอเราได้ทราบข้อมูลรายละเอียดแล้ว เราก็จะได้ตัดสินใจได้ต่อครับว่าไองานเนี้ยเราจะรับไหมทำไมถึงคิดว่างานนี้เราจะรับไหมยกตัวอย่างนะ ลูกค้าไม่สามารถปักหมุดข้างในได้ ในหมู่บ้านแต่หมู่บ้านเนี้ยลึกเข้าไป4 กิโล ลูกค้าปักได้แค่ป้อมรปภ.หน้าหมู่บ้าน แต่จากป้อมรปภ.ไปถึงหมู่บ้านตัวบ้านลูกค้าเนี่ย3 โล4 โล5 โลมีนะหมู่บ้านใหญ่ๆแพงๆเนี่ยหมู่บ้านใหญ่ๆเนี่ยบางโครงการเนี่ย นะครับ กรมทหารหน่วยงานราชการบางหน่วยงานที่เป็นความลับอย่างเงี้ยเกี่ยวกับความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่มีแผนที่ข้างในเพราะว่า Google Map ทำแผนที่ไม่ได้ถูกไหมบางหน่วยงานยกตัวอย่างกรมทหารก็ได้ปักหมุดได้แค่ป้อมทางเข้าแต่ข้างในเนี่ยพอโทรแชทโทรคุยทักแชทคุยกับลูกค้าที่จะให้เราไปรับแล้วหูวิ่งเข้าไป3 โล5 โล แปลว่า3 โล5 โลแปลว่าอะไรไปกลับเนี่ย6 โล7 โลแล้วนะไม่ได้เงินนะ ทีเนี้ยเราก็จะได้ตัดสินใจเราจะได้คิดต่อว่าไองานนี้ยกเลิกดีกว่าไหมหรือโอเคไปเอา ถ้าเรารู้ก่อนเราจะไม่หงุดหงิดถูกไหมครับ สาเหตุที่เราจะไม่หงุดหงิดเพราะมันคือการตัดสินใจการคิดการวิเคราะห์ของเราว่าอ๋อ เรารู้แล้วนี่อ๋อเอาโอเคครับคุณลูกค้าได้ผมไปรับหรือไม่ก็อ๋อ คุณลูกค้าครับถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตยกเลิกนะครับเรียกคันใหม่ จบ ปัญหาไม่เกิด อีกมุมหนึ่ง มุมลูกค้าทีนี้คลิปนี้เนี่ยอยากให้ลูกค้าได้ฟังบ้างนะครับได้ฟังมากๆเลย อย่างคลิปที่ผมไปเปิดเจอที่เอามาเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นน้องอินฟูคนดังใน TikTok นะผู้ติดตามเยอะเชียวไม่ต้องทัวร์มาลงนะไม่ได้มีเจตนาที่ไปว่าแค่เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ลูกค้าฝั่งลูกค้า ควรจะต้องทำ ควรต้องทำนะแนะนำ มีอะไรบ้างหนึ่งครับเมื่อเวลาเราจะเรียกรถ พอเรากดยังไม่ทันเรียกนะจะเรียกรถสิ่งที่ต้องเช็คเลยคือ พิกัดหมุดเนี่ยมันตรงไหม พยายามทำให้มันตรง พยายามก่อน พยายามทำให้มันตรงจุดที่เราอยู่ใกล้ที่สุดมากที่สุดก่อน ก่อนกดเรียกทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ หลายๆครั้งเนี่ย อย่างน้องๆที่ผมรู้จักหลายๆคนเนี่ย เรียกรถประจำเลย บางวันหมุดไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนน บางวันหมุดตรง หลายๆหลายๆครั้งหมุดตรง แต่บางวันบางครั้ง หลายๆครั้งแล้วหมุดกลับไม่ตรง พอมาย้อนดู วันนี้หมุดมันเคลื่อน ถ้าหมุดมันเคลื่อนลองขยับหมุดก่อนที่จะกดเรียก เป็นการ confirm เป็นการเช็ค make sure ฝั่งเราฝั่งลูกค้าก่อน เพื่อป้องกันปัญหาครับ ปัญหาแบบนี้มันจะเกิดแบบนี้ ยกตัวอย่างเนี่ย ลูกค้าเนี่ยเวลาเรียกที่บ้านเป็นโครงการจัดสรรแล้วกันอะแต่เผอิญบ้านลูกค้าเป็นหลังริมรั้วขอบของโครงการ หลังริมรั้วขอบของโครงการนะหมายว่าหลังรั้วเป็นอีกโครงการหนึ่งคืออีกซอยหนึ่งยกตัวอย่างนะ ลูกค้ากดเรียกจากในบ้านห้องข้างหลังบ้าน พูดง่ายๆว่าติดใกล้ๆกับรั้วของบ้าน และก็เป็นรั้วของโครงการด้วยเพราะถ้าข้ามรั้วนี้ไปแล้วก็เป็นอีกโครงการหนึ่งและต้องเข้าอีกทางหนึ่งทันที ยกตัวอย่างลูกค้าเรียกจากห้องหลังบ้านเผอิญวันนั้นเนี่ย หมุดมันไม่ตรง หมุดมันไม่ตรงมันไปอยู่ข้ามรั้วไป แปลว่าอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรบกวนเช็คก่อน การเรียกรถประเภทนี้ประมาณนี้ปัญหาแบบนี้ฝั่งคนขับเราจะเจอกันบ่อยครับ พอไปแล้วไปตามหมุด พอไปตามหมุดหมุดมันไม่ตรงอย่าลืมนะครับว่าความเสถียรของอินเทอร์เน็ต ความแม่นยำของโทรศัพท์ของเครื่องโทรศัพท์ ความเร็วของโทรทุกอย่างมันเป็นตัวแปรของความแม่นยำของความแม่นยำในการแชร์พิกัด ทีนี้พอความคลาดเคลื่อนมันเกิดขึ้นแล้วข้ามรั้วเคสนี้ข้ามรั้วพิกัดข้ามรั้วหมู่บ้านไป เราอยู่บ้านนี้ แต่พิกัดมันไปโดดไปอีก3เมตร แต่3เมตรนี่คือข้ามรั้วไปแล้วนะ พอข้ามรั้วไปแล้วเนี่ย GPS มันก็จะอ่านว่าอยู่บ้านข้างๆ คืออีกหมู่บ้านหนึ่งไม่ใช่หมู่บ้านนี้ไม่ใช่บ้านเรา แปลว่าอะไร ทางเข้ามันคนละทาง พอทางเข้าคนละทาง คนขับไปถึง ผิด คนขับไปถูกนะ แต่มันผิดเนื่องจากว่าหมุดที่ลูกค้าแชร์ตอนแรกไม่ได้ตรวจเช็คไม่ได้ตรวจสอบ เท่านั้นเอง ผมถึงบอกว่าเวลาเราจะเรียกก่อนที่เราจะเรียกเราเช็คพิกัดที่เราจะเรียกให้ชัวร์เช็คพิกัดที่จะให้เขาไปส่งให้ชัวร์แน่นอนครับบางครั้งเราก็ผิดพลาดกันได้ ทุกคนผิดพลาดได้ไม่แปลกนะ ทีเนี้ยสมมุติยกตัวอย่างพอเราเรียกแล้วฝั่งลูกค้าเรียกแล้ว เรียกรถไปแล้ว แล้วมาตรวจดูอีกที เอ้า มันไม่ตรงรีบทักแชทคุยกับทางคนขับ แน่นอนครับ ถ้าคนขับไม่อ่าน อย่าลืมนะ คนขับบางครั้งขับรถอยู่ไงถ้าเป็นไรเดอร์ด้วยเป็นมอเตอร์ไซค์หรือบางคนเป็นรถยนต์ หลายๆคนเป็นรถยนต์ก็ไม่ค่อยได้อ่าน พยายามทักแชทไปแจ้งเขาก่อนป้องกันปัญหา การมี มีทะเลาะวิวาทมีปากเสียงกันอะว่าง่ายๆจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันเล็กๆน้อยๆปัญหาเนี่ยปัญหาเล็กๆน้อยๆปรับใครไม่ได้ตั้งต้นที่เราแก้ที่เราตั้งต้นที่เราให้ดีที่สุดก่อนถ้าปัญหามันจะเกิดค่อยว่ากันแต่ทีเนี้ยอย่าไปตั้งแง่อย่าไปตั้งเหลี่ยมอย่าไปตั้งกำแพงว่าฉันไม่เคยผิดเกิดมาบนโลกฉันไม่เคยทำผิดไม่มีใครทำผิดครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนขับหรือฝั่งลูกค้าผิดพลาดกันได้ไม่ใช่เรื่องแปลกเหตุการณ์แบบนี้ฝั่งคนขับและฝั่งลูกค้าเจอกันประจำสิ่งหนึ่งที่ตามมาคือพออารมณ์ใส่กันบนโลกนี้ไม่มีใครกลัวใครครับต่อให้คุณร่ำรวยโด่งดังเขาก็ไม่ได้กลัวแต่ผมไม่ได้ยุให้ทะเลาะกันนะความหมายผมคือ แล้วยังไงปัญหามันไม่ได้มีอะไรก็แค่ปรับจูนแก้ไขป้องกันถ้าปัญหาเกิดแล้วพอเกิดปัญหาไปแล้วพลาดไปแล้วก็แค่หาวิธีแก้ไขที่มันอลุ่มอล่วยลอมชอมถ้าดูแล้วคนขับเขาพูดจาไม่ดีฟังไม่เข้าหูไม่ชอบที่หน้ามาแล้วก็แค่ยกเลิกไปซะอย่าปล่อยให้เขามาถึงเลยอย่าไปแกล้งกันด้วยกันปล่อยให้มาถึงแล้วค่อยกดยกเลิกไม่น่ารัก ฝั่งคนขับก็เหมือนกันครับก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปด่าลูกค้าต่อว่าลูกค้าตำหนิได้แต่ตำหนิได้แบบสุภาพนะแนะนำได้แนะนำแบบสุภาพนะ ทุกคนต่างมีอารมณ์ครับเวลาปัญหามันเกิดผมเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันตั้งต้นที่ตัวเราก่อนครับว่าถ้าเราเคลียร์ถ้าเราเช็คของเราก่อนไม่ว่าจะเป็นฝั่งลูกค้าหรือฝั่งคนขับมันก็ save ปัญหาลดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นปัญหาแบบนี้มันก็จะเบาลงไม่มีทางที่จะหมดไปบนโลกปัญหาแบบนี้มันมีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราต้องเตรียมตัวเลยคือวิธีการแก้ไขวิธีการป้องกันพลาดไปแล้วแก้ไขยังไงป้องกันไว้ก่อนไม่ให้พลาดแต่แน่นอนป้องกันแล้วก็พลาดก็แก้ไขกันไปสิ่งเดียวง่ายๆรอยยิ้มพูดจาดีๆซึ่งกันและกันฝั่งลูกค้าก็ไม่มีสิทธิ์มาตำหนิต่อว่าหยาบคายใส่คนขับฝั่งคนขับก็เช่นกันครับไม่มีสิทธิ์นะไปตำหนิไปต่อว่าหยาบๆคายๆ ผมนึกบอกว่าทุกคนเท่าเทียมกันไม่ว่าคุณจะ ฐานะอะไรตำแหน่งหน้าที่การงานแบบไหนคนเท่ากันเสมอกันไม่มีใครสูงกว่าเชื่อผมอย่ายกตนว่าสูงกว่าเพราะถ้าสูงกว่าเกิดเป็นเทวดาไปแล้ว หรือไม่ก็เป็นหัวหน้าคนเป็นบอสไปแล้ว เนาะ ก็ประมาณนี้ครับเอามาเล่ามาแชร์ให้ฟังเพราะว่าเห็นพอดีเห็นน้องเขาทำคลิปผมก็เลยทำคลิปอยากจะเล่าในฝั่งของคนขับแบบเป็นกลางนะไม่ได้เข้าข้างคนขับและไม่ได้เข้าข้างลูกค้าก็ประมาณนี้ครับ ใจเย็นๆค่อยๆคุยเหตุการณ์ประมาณนี้แก้ไขได้ด้วยรอยยิ้ม ฝากไว้ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage เดี๋ยวป๋าพาไปนะครับคลิปหน้าคราวหน้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมาถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวผมเก็บกลับมาเล่าให้ฟังครับวันนี้เย็นเลย ทาสีบ้านอยู่กำลังจะอัดคลิปพอดีไปเจอคลิปนี้ก็เลยเอามาเล่าซะก่อน เจอกันคลิปหน้าครับฝากดูโฆษณาด้วยนะ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป